หกสิบขึ้นใหม่ๆนะครับระดับไม่พอจากเลยครับน้องชาไทยนะครับเขามันเบาแต่มันออกตัวลงนมมาหลังนะ ใครอยู่ครับเขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานนะครับ เห็นแต่ของหน่อยมาโดนแต่เห็นของดีมันได้ไงวะกัน คิวคิวใหญ่เป็นตั้งใจครับ
กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกหมองทุกบอลนะครับ เอฟ ซี บั้งไฟหมื่นนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ นะครับ กับบรรยากาศนะครับ การล่างบั้งไฟนะครับ ผม มื้อนี้เขยหนองยางนะครับ บวกน้องเบลยิ้มหวานเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ เป็นบั้งเป็นเปิดฤดูกาลเป็นบั้งที่สองนะครับ เป็นบั้งไฟหมื่นนะครับ ชุดแก้ทางนะครับ <laughs> ชุดแก้ทางนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นะครับ นี่สร้างสรรค์โดยน้องเบลยิ้มหวานพร้อมทีมงานนะครับ มาตรฐานนะครับ สู่หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ฝาก ถึงประเพณีนะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับ หรือว่าจะสั่งบั้งไฟนะครับ จากทีมงานนะครับ ทีมงานมาตรฐานนะครับ น้องเบลยิ้มหวานเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมหรือว่าทางแฟนเพจวิทยาพาลองนะครับ นะครับมื้อนี้นะครับ เขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานนะครับ ผม เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ พร้อมทีมงาน มาตรฐาน หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับผม ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ ทีมงานน้องเบลยิ้มหวานนะครับ หรือว่าเขยหนองยางนะครับ เขยหนองยางนะครับ บวกน้องเบลยิ้มหวานเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ ไปลูกไป ใส่โยไป ไปทีมงานนะครับ มาไปไปแล้วนะครับ บนฐานนะครับบนฐาน นี่คือทีมงานน้องเบลยิ้มหวานนะครับ หรือว่าเขยหนองยางนะครับ เขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานนะครับ เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ หรือว่าช่างพจน์นะครับ ช่างพจน์ อ่ะ ช่างพจน์นะครับ เป็นผู้โตต่อนะครับ อ่า ฝั่งนี้เป็นชุดแก้ทางนะครับ ของทีมงานนะครับ เขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานนะครับ ผมพี่น้อง ผลงานสิออกมาเป็นจังไหนนั่นนะครับ ติดตามไปนำกันกับวิทยาพารวง ไปพี่น้องไป นะครับ
ร้อยเก้าสิบพึ่งบานและน้องชาไทย หกสิบขึ้นใหม่ๆนะครับระดับไม่พอจากเลยครับน้องชาไทยนะครับ เขามันเบาแต่มันออกตัวลงนมมาหลังนะ ใครอยู่ครับเขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานนะครับ เห็นแต่ของหน่อยมาโดนแต่เห็นของดีมันได้ไงวะกัน คิวคิวใหญ่เป็นตั้งใจครับ หลักลากมาอยู่ครับเขยหนองยาง โอ้ยอดคอกับทำงานทันทีแล้วละติดเรียบร้อย อาเปลงแล้วครับน้องชาไทยครับเวลา สองร้อยสามสิบวินาที โอ้ อาบควันจะของครับผมก็เลยว่าให้เห็นหางครับจำ
บ่เห็นหยังเลยอยู่ตรงนี้
บังกรรมการอยู่ตรงนี้นะครับ น้องยางบวกน้องเบลยิ้มหวาน
นี่คือทีมงานเขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานนะครับ ของป่านะครับ
มันสตาร์ทบ่ต้อง บอกมันมันสตาร์ท
แต่ตอนนี้ผมก็มาได้เลยในคนละละครับหมุนเหลี่ยมมากเหลี่ยมมากในคนละละครับของเขยหนองยางบวกน้องเบลยิ้มหวานครับ
เอา เดี๋ยวมาไม่ควรน่ะนะ
ครับเอาครับ ไปกลับมาบอกนะครับว่าเป็นตะคือครับ ว่าเป็นว่าเป็นตะคือเรื่องบั้งไฟหรือว่าเป็นตะคือเรื่องไรได้เนาะ
มันเป็นประมาณมัน
คือว่าเป็นตะหาร ไว้แล้วว่าไว้บอกแต่ละมือแต่ละสองมือจะคือ
วนรัดอยู่ มันยังบ่นิ่ง ไฟมันยังมันยังห่อนเตามันห่อนยังบ่นิ่ง
เราเอาจะได้ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสามร้อยห้าวีนึง
ต่อไปมา
หาประธานนะครับตัวสาม
เกิดว่ามันมันสตาร์ทโต้ก่อน
ในการใช้
ใช้เงินไทยแล้วสัญญาณเรียนสวยครับ
แต่การบ้านจะเป็นซุปเปอร์แจ็คนะครับสามสิบห้าปลายสามร้อยครับ
ดังไปควันตลอดนะเด้อ